น้ำพี่น้อง น้ำยังป๊าดเบิ่งเพิ่นไหล โพดแท้ เดี๋ยวพาแว่ พาลงมาเบิ่งปลาพี่น้อง น้ำยังขึ้นหลาย มีปลาอีหยังขายแหน่ ปลาแห้ง ปลาสด ปลาแห้ง ปลาสดสด ปลาน้ำยัง
ปลาน้ำยังค่ะ
จ้ะ
เป็นปลาซิวค่ะ
จ้ะ อันนี้ปลาซิว
ใช่ค่ะ ปลาซิวเขาค่ะ
ปลาซิวเขา ป๊าด ตัวบักใหญ่เลย ตัวโพดเนาะ
ค่ะ
อันนี้ถุงเท่าใด
ถุงละ 50 จ้ะ
ถุงละ 50
ปลาซิวนี่ 80 ถุงละ 50
อยู่ในพุ้นมีบ่ปลาตัวสีใหญ่จักหน่อย
มีค่ะ
ตัวใหญ่ๆ มีบ่ ใส่เบ็ดบ่หมอนี่น้อยนึง
ก็เล่นน้ำค่ะ
โอ้
ปลาแซ่บ
อันนี้ถุงเท่าใด
อันนี้เป็นห้องของเรา
โอ้ บ่ทันได้อันสั่ง
บ่ค่ะ
ขายโลจังใด
โอ้ 80 บาทจ้ะ
จ้ะ เอาเลือกเอาตัวใหญ่ๆ กัน เฮ็ดให้นำได้บ่เนาะ โอ้ ปลาอีหยังตัวแดงๆ
ปลาตะเพียนทองค่ะ
ตะเพียนทอง
จ้ะ
อ๋อ
แซ่บ
ปลาตะเพียนทองปะนะ ปลาน้ำยังเฮานี่บ่
แม่นค่ะ น้ำยัง
น้ำ ปลาน้ำยังเด้อพี่น้อง อันนี้ปลาหยังลาย
ๆ นี่เขาเอิ้นปลาโดค่ะ ลูกปลาโด
ปลาชะโดนี่บ่
ลูกปลาชะโดจ้ะ
อ๋อ ลูกปลาชะโด อันนี้เด้ปลาหยัง
อันนี้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนธรรมดา อันนี้ตะเพียนทอง
อันนี้ตะเพียนทอง อันนี้ก็ตะเพียนทอง
จ้ะ
อันนี้
อันนี้
ปลาซิวเขา เขาเอิ้น
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ จ้ะ ปลาซิวเขา
จ้ะ อาสั่ง แม่ค้าก็สำบายเนาะ นอนฟังเพลง
เออ แม่ค้า
เสียงเพลง วอนวอนอยู่ แม่ค้าเป็นหยังคือเมื่อย
เมื่อย บ่ทันได้พักจักเทื่อจ้ะ
เฮ็ดอีหยังจังบ่ได้พักแม่ค้า
จังซี่ล่ะ ย่างไปย่างมา
โอ้ อันเท่าไหร่แล้วนั่น
เดี๋ยวโลนึงค่ะ เดี๋ยวจะแถมให้นะ
จ้ะ แถมให้ แม่ค้าใจดี ขาประจำ ค่ะ มายามใดแวะซื้อเพิ่นตลอดพี่น้อง แวะซื้อแล้วบ่แล้วแล้วก็ถ่ายคลิปเพิ่นนำพร้อม
ใช่ได้เลยจ้ะ
จ้ะ
ปลาย้อนบ่ค่ะ
ปลาย้อน
ปลาย้อนมันเบิด ยังไม่มี นี่ปลานี่แซ่บค่ะ นี่ปลาแปบ
ปลาบักแปบ
จ้ะ นี่ ปลาซิวเอา
ปลาซิวขาวว่าซั่น
ซิวเอา
ซิวใหญ่
ปลาซิวใหญ่
แต่ว่าสู้ปลานี่บ่ได้ ปลาปีแตบแซ่บ
เอาไปหมกบ่
มีไข่บ่
บ่ค่ะ บ่ไข่ดอก
ปลาย่อนบ่มี
เพิ่นหมด ปลาย่อนหมดจ้ะ หาบ่ได้
ขายดี
ข้างหน้าเพิ่นมี
ปกติ
บ่ค่ะ
กายมาบางหันบ่เห็นเนาะ
บ่มี
ร้านแล้วแม่นบ่ค่ะ
มีร้านเดียว คนเดียวทวงอยู่ว่าปลาร้านนี้คือหลายแท้ เพิ่นว่า มันมีหลายคนมาส่ง
เขาเจ้าเอามาแต่ไสบ้าน น้ำยังเฮาบ่
น้ำยังค่ะ
น้ำยัง
หมกหวาน
จ้า หมกหวานจ้า หมกหวาน สมอ มีสมอ สมอกรอบดีค่ะ
บักสมอ
จ้า ถุงละ 20 จ้า
บักสมอหรือ
ปลาขาวล่ะจ้า
แดดเดียว
แต่ว่าปลาแดดเดียว แต่ว่าตัดหัวออก บ่แพ้
ปลามันนั่นมันเจ้ามีอย่างนี้ อะไรไม่รู้ ปลาสด
ปลาสด
ปลาสร้อย
ปลาขาว โอ้ ปลาตะเพียน นี่ปลาขี้เดิดเนาะ
จ้า เนี่ย จะเป็นผู้งามนั่นเนาะ
ลูกปลาชะโดนบ่
ปลาชะโดจ้ะ
ขายจังใดล่ะ
จักแล้วค่ะ
นี่ปลาขี้แปดนี่เป็น นี่แซ่บกว่าปลาซิวนะ บ่พอปลาซิวเลย
ปลาเป็ด เปิดเพลงอ้อมอ้อมแม่ค้าก็ได้พี่น้อง ลูกค้าเพิ่นก็หลายอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งน้ำ ป๊าด อันนี้เพิ่นตากไว้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปลาแห้งเพิ่นตาก โอ้ ปลาขึ้น หลานชายเพิ่นก็ใส่เบ็ดเฉยอยู่พุ้น พุ้น ใส่เบ็ดอยู่พุ้นพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำยังขึ้นพี่น้อง มันสิพาย่างไปเบิ่งจักบาทพุ้น ในน้ำไหล น้ำไหลขนาดเลยพี่น้อง น้ำหลายหลาย น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง ใส่กันนะ เบิ่งกันนะ ถืกวะ ใส่ ได้จักโตไป
ยังครับ
มาใส่โดนแล้วบ่
โดน
ได้จักโตไปนี่
บ่ได้
ว่าได้ ป๊าด พุ้น สายเบ็ดยาวไปฮอดพุ้น เอาหยังเฮ็ดเหยื่อมัน เฮ็ดเหยื่อมัน
ผมกินเหยื่อปลอม
ฮะ
กินเหยื่อปลอม
เหยื่อปลอมพะนะพี่น้อง มันเป็นไดบุเหยื่อปลอม เป็นตัวกบน้อยบ่ เป็นตัวกบน้อย เอิ้นว่าเหยื่อปลอมว่าซั่น ยายเพิ่นขายของ มาเล่นนำยายก็เลยมาตกเบ็ดนำบ่ ยายเพิ่นขายปลา เพิ่นขายปลาน้ำยังพี่น้อง หลานเพิ่นก็เลยมานั่งตกเบ็ด ตกได้ก็สิไปให้ยายขายแม่นบ่
ว่าครับเอาไปกิน
เอาไปกิน <laughs> โอ้ บ่ได้เวียกได้งานได้อยู่ ป.ใด
ป.5 ครับ
อยู่ ป.5 นักเรียน ป.5 นักเรียนโรงเรียนบ้าน
บ้านนาเวียง
บ้านหยังก่อ
บ้านนาเวียง
บ้านนาเวียง เอาคืออยู่บ้านนาเวียงหั่น อันนี้บ้านหนองผักตบบ่แม่นบ่ มายามยายเนาะ โอ้ หมากกระถินกันหลาย ซื้อเพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปก่อน พามาเบิ่งน้ำเบิ่งปลา ความว่าหลายเบิ่งนี่ ตากขายเด้นี่ อันนี้ปลา ปลาย่างนี่แหละพี่น้อง หลาย เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง
อันนี้ปลาซิว 80 อันนี้
เอา ใช้รถแปด
นั่นล่ะค่ะ
โลจักบาท
โลละ 100 ค่ะ
ปลาบักแปบกับ 80 บ่
ขายโลละ 100 ค่ะ
อ๋อ อันนั้นครึ่งโล
แม่นค่ะ
ปลาบักแปบโลละ 100 ถุงละครึ่งโล เลยเป็น 50 บาทเนาะ
สมอเนี่ย
บักสมหม้อนำ โอ้ ขายดีไว้ไหมคะ
จะปนบ่มีปลาให้ปนดอก ไหนลูกปลาโดขายจังได๋
บ่ขายแล้วค่ะ สิซื้อให้เลยเหรอ
โอเค
ค่ะ
ก็ดีเลย ใจดีเนาะ
เอาไปป่น
จ้า
กินกับบักสมหม้อนี่ไหม
เออ คือ แถมไป อู้ แม่ค้านี่สุดยอดอีหลี บ่เอาดอก เอาให้เพิ่นซะจ้า จ้า
แรก
จ้า
จักบาท 100 150
เอาแถมให้เพิ่นซะ เพิ่นซื้อหลาย
80 80
เออ จริงก็ปกติสมหม้อก็เป็น 100 แล้ว
แม่น
เออ บักแปบ
แปบ 50
เออ 150
ค่ะ
ก็ถุงไงเนี่ย ถังบ่มีเด้อ บ่ได้ซ้ำตินาน้อย เอ้ย มันเป็นบ้าอะไรเนาะ ยายนี่แหม
ขายอยู่นี่เด้อพี่น้อง อยู่ถนนเส้นเสลภูมิ เสลภูมิคำพลสูง ทางนี้ไปทางคำพลสูงพี่น้อง ทางหลังนี่ไปเสลภูมิ เพิ่นขายอยู่ริมทางนี่แหละ ร้านริมทาง ขายปลาเป็นประจำยาม
มันสิหาปลาย้อนไปหมก
ยามปลา
บ่ค่ะ มันเบิดค่ะ
ปกติมีอยู่แม่นบ่ทุกมื้อ
แม่นค่ะ
ทุกมื้อมีอยู่
มีอยู่บ่ล่ะนางคำ
คนก็ผ่านไปผ่านมา
บ่แน่ใจค่ะ เพราะว่าคันมันได้คือเพิ่นบ่อยู่หรอก
เออ เพิ่นเอา
เพิ่นหาเอานะจ๊ะ เพิ่นหาเอา
ปลาย้อนมันแซ่บเด่นมัน
มันคล้ายๆกับปลานางอยู่บ่ฮะปลาย้อน
แม่ นี่หยังก่อน เอาแค่นั้นก่อน เออ
มันปลาย้อน ทางนี้เอิ้นปลาย้อน หรือแม่นปลานาง หรือคนละประเภท
บ่ คนละอย่างค่ะ
คนละอย่าง
ปลานางสิแพงกว่าปลาย้อน
บ่ค่ะ
ปลานาง
ปลาย้อนพะนะพี่น้อง
ขาย 400
แต่ว่าโตมันคล้ายๆกันบ่
คล้ายอยู่ แต่มันสีดำกับสีขาว
อ๋อ
ปลานางมันงามแหม ปลาย้อนออกดำๆ
ปลาย้อนพะนะพี่น้อง มันแซ่บว่าซั่น มันสิแซ่บเป็นแบบว่าสิน้องปลานางพุ้นละเนาะ แม่ค้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง พาแวะซื้อปลา กายมา มาแวะเป็นประจำละพี่น้องร้านนี้ มาแวะซื้อปลา
บ่มีค่ะ
อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง